สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา แนะนำกิจกรรมต่างๆ ที่กำลังจะมาถึงใน 2 เดือนข้างหน้านะครับผมก็คือเป็นกิจกรรมที่ มีความสำคัญในประเทศอเมริกานะครับผม ในส่วนใหญ่ที่สามารถขายได้ก็จะเป็นประเทศอเมริกา ผมก็เลยจะเน้นอเมริกานะครับผมแต่ที่จริงเราสามารถทำของประเทศอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับผมเนื่องจาก Redbubble เนี่ยสามารถขายไป <coughs> ในประเทศออสเตรเลียยุโรปก็สามารถขายได้นะครับผมแต่ลูกค้าหลักก็คือจะมาจากอเมริกา เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาทำสินค้า หรือว่ากิจกรรมที่มีความสำคัญ วันต่างๆของอเมริกานะครับผมหัวข้อคือมิถุนายนนี้แล้วนะครับผมเราจะทำอะไรดี สิ่งที่จะทำคือไม่ใช่ทำงานของมิถุนายนนะแต่เราจะทำงานที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีก 2 เดือนข้างหน้านะครับผมโอเคสไลด์ถัดไปนะครับผมช่วงปิดเทอมกับLGBT เนี่ยเป็นของเดือนนี้นะครับผมแต่ยังสามารถทำได้นะครับผมเพราะว่า LGBT โดยเฉพาะ LGBT เนี่ยมันเป็นงานที่สามารถที่จะขายได้ตลอดทั้งปีนะครับผมมันเหมือน evergreen นะครับผมเนื่องจากคนสนับสนุน LGBT เนี่ยมีอยู่ ตลอดเวลานะผมเพราะฉะนั้นสามารถที่จะทำขายได้นะผมแล้วก็ช่วงปิดเทอมก็เช่นเดียวกันนะผมก็สามารถที่ จะถึงแม้ว่าเราทำในตอนนี้ในปีหน้าเราสามารถขายได้เนื่องจากการปิดเทอมเปิดเทอมเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ช่วงเดียวนะผมมันเป็นระยะระยะเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ทำนะผม อันที่3ก็คือเป็นกิจกรรมช่วงฤดูร้อนแล้วก็งานที่จะมาถึงนะผมโอเค อันนี้ส่วนอันนี้เป็นตารางของงาน LGBT นะผมว่าจะมีในช่วงเดือนไหนบ้างนะครับผมอันนี้ผมเอามาคร่าวๆนะครับเป็นกิจกรรมต่างๆที่จัดใหญ่พอควรนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหน้านะครับผมเราสามารถที่จะ บันทึกหรือว่า stop ไว้แล้วไปสามารถที่จะ เข้าไปหาข้อมูลตามหัวข้อนี้ได้นะครับผม โอเค ส่วนสไลด์ที่ 5 นะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับ งานที่จะขายในช่วงฤดูร้อนที่อเมริกานะครับผมหลังจากที่ปิดเทอมนักเรียนทุกคนก็จะหยุดพักที่บ้านนะครับผมชาวอเมริกาเขาจะหากิจกรรมต่างๆที่ทำกันนะครับผมโอเคอย่างแรกคือเป็นกีฬานะครับผมกีฬาก็คืออันนี้ผมยกตัวอย่างมาในประมาณนี้ก็สามารถเอาไปทำได้แล้วแตกขยายได้เป็นจำนวนมากนะครับผมวิธีการหา keyword ย่ออันนี้คือเป็น keyword หลักนะครับผม keyword ย่อยที่เราจะหา keyword ก็คือทำยังไงบ้างผมจะยกตัวอย่างเป็นตัวนี้นะครับ โอเค ก็ copy นะครับหลังจากนั้นผมก็จะมาที่ Etsy โดยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะ research ผ่านทาง Etsy นะครับผมแต่ก็สามารถที่จะ research ผ่านทาง Amazon ก็ได้นะครับ โอเคแป๊บนึง Copy ก๊อปแล้วนะ น่าจะก๊อปแล้ว เอ๊ะ ทำไมก๊อปไม่ได้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ รอสักครู่ รอสักครู่ อ๋อ ผมกดผิดเมื่อกี้ ผมกดผิดต้องกดอันนี้ครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็มาวางตรง search ของ Etsy นะครับผม เพราะว่าทำไมผมถึงใช้ Etsy เนื่องจากสินค้าที่ผมขายดีส่วนใหญ่ ผมเอา research มาจากทาง Etsy นะครับ ผมจะถนัดมากกว่าเนี่ยครับผม เราหา เช่นเราหาลงไป นี่เราเจอแล้วครับ ของเด็กนะครับผม โอเค แต่เราจะหาของผู้ใหญ่ ลงมา ลงมา ถ้าเรายังหาไม่เจอเราก็ใส่คำว่า shirt ลงไปนะครับผม นี่มันจะมีคำว่า shirt นี่ครับ โอเค สมมติว่าเป็นตัวนี้นะ โอเคครับ I love อะไรเนี่ย basketball อะไรสักอย่างนี้ครับผม เกี่ยวกับกีฬานะครับ เนี่ยมีคนซื้อไปเลยนะครับผม นี่เห็นไหม มีคนมารีวิวด้วย หมายความว่ามันมีตลาด มีความต้อง มีอะไรนะเขาเรียกว่า มีตลาดอยู่นะครับผม ถึงตรงนี้นะ เราก็ไป search ดูที่ Redbubble เนาะ ดึงดึงดึง search ดูที่ Redbubble ว่ามีคนทำกี่คนนะครับ อันนี้เราได้ อันนี้คือเรียกว่าเป็น1 keyword แล้วนะครับผม โอเค มีแค่ 72 result นะครับผม ก็คือคนทำก็ยังไม่ได้เยอะมากนะครับผม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาไปออกแบบตามที่เราต้องการนะครับผม เนี่ย ตัวที่ขายได้ที่นี่ไม่มีเลยนะ เราสามารถที่จะเอาไปออกแบบ แล้วก็สามารถที่จะเอามาขายในทาง Redbubble ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเอาดูตัวอย่างถัดไปนะครับ ถ้าสมมติเราจะหา keyword เกี่ยวกับ อันนี้เกี่ยวกับอะไรไม่รู้ ฟุตบอลสักอย่างเนาะ ติ้งถึงที่นี่ Copy แล้วก็ไปวางในส่วนนี้ ไปวางที่ Etsy นะครับ เราสามารถแยกกระจายออกไปได้นะ มันสามารถที่จะหาหลาย keyword ได้ใน 1 หัวข้อใหญ่ เช่นฉันรักฟุตบอล ฉันชอบเล่นฟุตบอล ฉันอะไรต่างๆเนี่ย มันสามารถแยกหัวข้อย่อยออกมาได้เป็นจำนวนมาก แต่เราต้องหาเนี่ยแบบนี้ครับผม เห็นไหม เนี่ย เขาก็เอามาตกแต่ง เนี่ย เขียนคำว่าเชิ้ตเข้าไป ถ้าเราสมมติเราจะทำเสื้อก็สามารถทำหา ใส่คำว่าเชิ้ตเข้าไปข้างหลังนะครับผม นี่เห็นไหมครับผม ลองกดเข้าไปดูว่าขายได้ไหม ตัวนี้ขายได้ไหมนะ เราสามารถกดเข้าไปที่ร้านเขาได้นะครับ กดตรง 60 เซลล์ ร้านนี้ขายได้ 60 เซลล์ แต่ร้านนี้ปิดไว้ มันยังไม่สามารถที่จะ เข้าไปดูได้ แต่เราสามารถดูรีวิวได้นะ แต่รู้สึกว่ายังไม่มีเสื้อตัวนั้น ลองดูตัวอื่นหน่อยสิ ตึ้งๆลองดูตัวนี้เนาะ แต่นี่มีคำว่ามามอยู่ข้างหลังด้วย ตัวนี้ขายได้นะ นี่มีคนมารีวิว ถ้ามีเกิดการรีวิวก็ขายได้ดีนะครับผม ลองดู โอเค ถึงนี่นะเนี่ยเราหา keyword นั้นเรามีโอกาสที่ฟลุกที่จะได้ keyword อีกอันหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้มันจะใหญ่หน่อยนะ ฟุตบอลมันอะไรสักอย่างเนี้ยมันเป็น keyword ที่ใหญ่ เราต้องเข้ามาแล้วก็ มาหาย่อยๆ นิด sub niche ลงมานะ ผมเนี่ยเช่นตัวนี้นะ ผมจะถึงนี่ไลน์ ถึงตรงนี้นะ โอเค ตัวนี้มีคนทำเยอะไหม 300 กว่านะผม แล้วเราลองไปลองดูที่ Redbubble ว่ามีคนทำเยอะไหม ที่ Etsy ขึ้นคำว่า best seller เลยนะครับ ตรง 50 59 นะครับผม เนี่ยครับผม เราสามารถหาออกมาได้แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นอ่ะ ถ้าอะไรขายดีใน Etsy อ่ะ สามารถเอามาขายใน Redbubble ได้เลย มันมีโอกาสขายได้สูงอย่างมากนะครับผม อันนี้คือเป็นตัวอย่างในการที่ผมจะ ในการหานะครับ เดี๋ยวเราลองมาทางกิจกรรมทางช่วงฤดูร้อนหรือว่าซัมเมอร์กันนะครับผม อันนี้เป็นเกี่ยวกับกีฬานะ อันนี้ก็มีหลายอย่าง ก็นี่ก็มีกีฬาด้วย มีหลายอย่างนะครับผม กีฬาด้วย บางครั้งอ่ะมันจะมีช่วง มันจะมีเกี่ยวกับการไปตั้งแคมป์อะไรต่างๆนะครับผม อเมริกาฟุตบอล อันเนี้ย อเมริกาฟุตบอลอ่ะขายดีมากนะผม แนะนำให้ทำนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ทำเลยนะครับ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยว่าง โอเค อเมริกาฟุตบอล กดเข้าไป Shirt ใส่คำว่า shirt เข้าไป ถ้าเราอยากทำเกี่ยวกับสติกเกอร์เราใส่เข้าไปคำว่าสติกเกอร์ข้างหลังนะครับผม มันก็จะมีเกี่ยวกับสติกเกอร์ออกมา อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับผม เราก็สามารถเอา research เนี่ย เอาไปใช้ที่ใน Redbubble ได้นะครับ โอเค เราไปสไลด์ถัดไปนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมแคป อันนี้ แคป stop ไว้ แล้วก็เราก็ไปทำตามหมวดหมู่ของมันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกอล์ฟอะไรต่างๆ มีหมดเลยนะครับผม โอเค อันสไลด์ที่ 6 นะครับผม จะเป็นกิจกรรมในช่วงเดือนกรกฎาคม สิงหา แล้วก็กันยา แต่จะเป็น กิจกรรมในแต่ละเดือนแค่วันสำคัญแค่วันเดียวนะ ผมเอามาแค่วันเดียวนะ แต่ผมอาจจะอัปเดตเรื่อยๆในช่องของผมนะครับผม แต่ช่วงนี้ผมจะเอามา3วันสำคัญเนี่ย บอกได้เลยว่าขายดีอย่างมากนะครับผม ข้างล่าง อันนี้คือเป็น keyword ใหญ่นะครับผม อะไร เป็นวันชาติสหรัฐ ส่วนข้างล่างเนี่ยคือ title เป็น keyword รอง นะครับ เช่นสมมติว่าแต่งานเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับวันชาตินะครับผม เดี๋ยวสมมติว่าเราลอง เอาข้างล่างก็ได้เนาะ เฮ้ย แป๊บ วันนี้ผมใช้ iPad นะครับ ก็เลย อาจจะยังไม่คล่องนะครับ โอเค keyword นี้นะครับ มีคนทำอยู่ 500 กว่าที่ ใน Etsy นะครับผม แล้วใน Redbubble มีคนทำอยู่กี่คน เดี๋ยวลองดู ยังไม่มีนะครับผม keyword นี้ยังไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้น ให้เรารีบออกแบบ เนี่ย เขาขายได้แล้วเนี่ย เขาขายได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นให้เรารีบออกแบบ แล้วก็เอา keyword ต่างๆไปใช้ก่อนได้เลยนะครับผม แต่อยากจะบอกกับเพื่อนๆทุกคนว่าก่อนที่เราจะออกแบบเราต้องเช็ค keyword ให้ชัดเจนนะครับ จะไม่ใช่ keyword เขาเรียกว่าเช็ค trademark นะครับผม ลองคำนี้ดูนะครับ อันนี้คือเป็นวิธีการ research นะครับผม research บอกได้เลยว่ามันสำคัญมากนะครับ ถ้าเรา research ไม่ดีเราทำงานดีแค่ไหนครับ มันก็ อาจจะขายไม่ได้เลยนะครับผม หรือว่าขายออกได้น้อยมากนะครับ เนื่องจากคู่แข่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราขายสินค้าออกได้ยากมากครับผม ที่นี่มีอยู่ 728 นะครับผม ลองดูที่นี่นะครับ 800 กว่า โอเค ที่นี่จะเยอะกว่า แต่ถ้าสมมติว่าต่ำกว่า 1,000 อ่ะ สามารถที่จะทำได้นะ ถ้าต่ำกว่า 1,000 อ่ะ ก็คือยังอยู่ใน เขาเรียกว่ายังคนที่ทำอ่ะยังไม่เยอะนะครับผม แต่ถ้าสมมติว่ามากกว่า 1,000 ขึ้นไปก็ลองหาอย่างอื่นดูนะครับ อันนี้คือเป็น ตัวอย่างหลักๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองมาหาของกันยาดูนะ อันนี้จะเกี่ยวกับโรงเรียน นี่ขึ้น bestseller อันนี้มีแค่ 11 นะครับผม 11 result เราลองไปดูที่นี่ดู ลองไปดูที่ทาง ของ Redbubble ดูนะผมว่ามีคนทำเยอะไหม 1 ครับผม เอาไปทำได้เลยนะครับผมเนี่ยที่ผมให้ไว้เนี่ย เอา ไปหาดีไซน์ keyword เนี่ยผมหามาให้แล้ว เราก็แค่เอาไปหา แบบของมัน แล้วก็ไปออกแบบ แล้วก็ เอาไปทำได้เลยนะครับผม เนี่ย ที่ มันเป็นอะไรที่แบบเราลองดูใน Etsy มี 11 นะครับผม เราได้ bestseller มา 1 ตัวแล้วเนี่ย มีตัว อื่น ใส่เชิ้ตดูสิ เชิ้ต 21 โอเคนะครับผม โอเค ถ้าใครว่างๆก็ให้จัดเลยนะครับ โอเค ส่วนอันนี้ก็เราก็เอาไปหาตามที่ผม research นะครับผม โอเค หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆทุกคนนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามด้วยนะครับ อันนี้ก็ผมเอา keyword หลักๆที่ สามารถขายได้ แล้วก็กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในอีกเดือน 2 เดือน 3 เดือนข้างหน้าเอามาให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ผมจะอัปเดตงานกิจกรรมต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในเรื่อยๆนะผม ก็ให้เราทำงานก่อนล่วงหน้านะครับผม โอเค คืนนี้ก็หลับฝันดีนะครับ สวัสดีครับ